คำแนะนำและข้อปฏิบัติตัวโรงพยาบาลสนามจังหวัดน่าน 1. ให้ท่านนำสิ่งของใช้ส่วนตัวมาเองจากบ้าน เช่น ผ้าเช็ดตัว ยาประจำตัว สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ถุงเท้า รองเท้า ชุดชั้นในและอื่นๆ 2. สิ่งที่ห้ามนำเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลสนาม ได้แก่ อุปกรณ์เล่นการพนัน บุหรี่ สารเสพติด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของผิดกฎหมายทุกชนิด อาวุธและของมีคมต่างๆ อาหารที่มีกลิ่นรบกวนผู้อื่น 3. ไม่นำของมีค่าติดตัวมา หากสูญหายจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น 4. ให้พักในอาคารตลอดเวลา ไม่ให้ออกจากที่พัก อนุญาตให้ผ่อนคลายเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้น 5. ห้ามย้าย สลับ หรือแลกเตียง และห้ามเคลื่อนย้ายเตียง 6. ให้ท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 7. อาบน้ำและเปลี่ยนชุดใหม่ทุกวัน 8. ทิ้งขยะในถังขยะหรือถุงขยะที่จัดวางไว้ให้ และปิดฝาถังขยะทุกครั้ง 9. มีอาหารและน้ำดื่มสะอาดให้บริการ 3 มื้อต่อวัน 10. งดรับประทานอาหารร่วมกันหรือพูดคุยกันในระยะใกล้ชิด 11. ให้ช่วยกันรักษาความสะอาด และช่วยกันทำความสะอาดบริเวณที่พัก รวมถึงพื้นที่ส่วนรวมตามการมอบหมายหน้าที่ประจำวัน 12. กรณีใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ให้เตรียมปลั๊กพ่วงมาเอง และให้ใช้หูฟังเพื่อความเป็นส่วนตัว และไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น 13. ไม่อนุญาตให้ญาติบุคคลอื่นเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลสนามโดยเด็ดขาด กรณีฝากอาหารและสิ่งของให้ติดต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย บริเวณหน้าประตูทางเข้าสนามกีฬา ฝั่งสุสานลอมเชียงของ โดยฝากอาหารและสิ่งของได้วันละ 3 เวลา ได้แก่ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที 11 นาฬิกา 30 นาที และ 16 นาฬิกา 30 นาที 14. ผู้ป่วยมีหน้าที่ต้องประเมินอาการตนเองทุกวัน เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา โดยวัดความดันโลหิต วัดอุณหภูมิ วัดออกซิเจนปลายนิ้ว และหากมีอาการผิดปกติ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ทางโทรศัพท์ หรือใช้แอปพลิเคชัน LINE โรงพยาบาลสนามจังหวัดน่าน ได้ตลอด 24 ชั่วโมง กำหนดเวลาการปฏิบัติตัวประจำวัน 7 นาฬิกา ตื่นนอน อาบน้ำและทำธุระส่วนตัว 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 9 นาฬิกา ผู้ป่วยวัดความดัน วัดไข้ วัดออกซิเจนปลายนิ้วด้วยตนเอง 8 นาฬิกา รับประทานอาหารเช้า 12 นาฬิกา รับประทานอาหารกลางวัน 16 นาฬิกา กายบริหารประจำวัน 17 นาฬิกา รับประทานอาหารเย็น 18 นาฬิกา อาบน้ำ ทำธุระส่วนตัว 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ผู้ป่วยวัดความดัน วัดไข้ วัดออกซิเจนปลายนิ้วด้วยตนเอง 21 นาฬิกา สวดมนต์และเข้านอน สิ่งที่ท่านต้องปฏิบัติก่อนกลับบ้าน 1. เก็บผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม ปลอกหมอนของท่าน ใส่ในถังสำหรับผ้าติดเชื้อ เพื่อจะนำไปทำความสะอาดตามขั้นตอนต่อไป 2. สำรวจสิ่งของ และทำความสะอาดพื้นที่รอบบริเวณที่พักของท่านให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้าน